เอานี้ซะแหน่เพราะสิได้กินได้หยำอยู่หน้าเฮือนเฮามันก็งามแล้วแม่เอ้ยโอ้ อีแม่ น้ำมันแดงปูตีน
เออ โอ้ย
จะไม่ยากันมาดึงอยู่ขี้แตกเหี่ยวเหี่ยนี่ก็ดิเออ
ดึงก็บ่ออก
สบายดีพี่น้องป้าโทหน่อไม้
บอก
ฮะ
มาเอาหน่อไม้กินของไปใช้
อ่ะอีกเลย
มันได้หายได้
อ่ะอีกเลย ควงอันนี้ชอบเป็นแนวนี้บาดนี้พี่น้องเบิ่งดู
กูไปเอาหน่อไม้พู
หาไปเอาหน่อไม้สางไผ่
หน่อไม้ก็นั่นพูนเนี่ย โอ้ขาดอ่ะ หน่อไม้กินก่อนก็มากิน
เออ
อ่ะนี่มึงอยาก
จะรู้ สะดวกมีแต่ชูเจ้าบ้านมาเอาไปกินไอ้นะ
เออเขาหากิน ดีดอก
กุ๊ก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 
อยากจะมาเอาได้
หวาน
มาซับเอานะ
ผู้ไปเอาหน่อไม้นะผู้แม่เขาหวงแหละอันนี้
เรียกว่า
มาตัวนี้เป็นหมูหวงโอ้ยมันลายอยู่เว้ย
ไม่ก็ยาก
เมื่อหากินดูค่ะ
คุณไปเอาหน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้บงหวานพี่น้องเอ้ย มันแฉะบ่ดีดิ
นี่เขากิน
ลองกินเบิ่ง
มันหวานไหน
ทุกก็ดึงไปกินกับเจียวกับข้าวนี่พวก
ก็เป็นแบบรสชาติ อาแซมตะกี้ว่าบ่กินดอก มาติดใจบ่า <laughs> เฮ็ดทำไมมากิน
กินอีกด้วยค่ะ
ย่างป้าหันมานี่ก็ดึงไปนำลูกเอ้ยเนี่ย
แซ่บบ่
มันกับ
อืม
เฮาเห็นแต่
ฮืมบัง
อืม
มันมันกะ
เจ้าคือเห็ดหนาเห็ดตาแล้วนั่น ขนาดมันหวาน
มันเสียปาก
เด็กแล้ว
สรุปมันอีหยังวะมันขี้ถี่บ่วะหรือมันเป็นหยังวะป้าป้าทำไมเลี้ยงน้องเขายาย
อืม เอาไปแล้วดึงอันเครือที่ก่อน
ตันตันตัน
งวดนี้แหละใหญ่แล้วบัดนี้
อืม
แกมังกรมีมาเห็ดห่างใหม่โลดบ่แล้วนะ
แม่นมาต่อโลด
เห็ดคักๆโลดให้มันใหญ่ๆมันอุ่มถุ่มอยู่หนาเฮือนเฮาเว้ย
แล้วเรื่องแล้วงาน
เฮาอยากแล้วก็มาโจกกิน
แม่น
มันสิ
น้องเฮาหน่อยนี่
มันสิเป็นของไผก็มันบ่เป็นของเฮา
โอ้ยก็เป็นของในเฮือนลูกเอ้ยมันยังไง
มึงดูผู้หมากโม่นะแนมไปผู้ เป็นเครืออยู่ผู้ขางผู้
ในใจ ไปคือไอ้ใส่หมากมันก็บ่มี
อามันไปทางไหนเบิด
จักไม่งัวบ่กิน
ตาย
มามาต้องกับมาไม่ใหญ่หนึ่งนะก็ง่วงง่วงบ่กิน
ไปดีบ่
มันต้นอยู่ เอ้ย
โอ้ยก้อยเห็นน้ำก้อยก็อยากแลดหลุดแล้ว
เด็กแล้วตามมานี่
แม่เก็บดอกนี้ไหมเฮานี่ มีดอกนะเก็บมานะครับนะดอกนั้นมันใหม่ๆนะคะนี่
เดี๋ยวนี่ฮะสองดอกอ่ะ
กูจะมาล้างเอาค่ะ
สองสามดอกอ่ะ อ่ะเอาเบิดนะ
เจ้าไก่ขี้ไก่แล้วได้เหรอเห็นว่าก็ดิ
อันนี้
ห่วย
ไก่
เห็นว่าเก็บเก็บกันนี่เนาะ
ต้นนี้ขึ้นหน้าออกแต่บอก
มันบ่ได้หากมันฟูขึ้นมาบ่ได้ทมมัน
อืม ลูกก็บอกยังมาชมหน่อยนะ
มากินหมักกีฬาเด้อ
กินแล้ว ซุ่มหนุ่มๆสิลงลกหญ้าได้พี่น้องเอ้ย
ตาหนัง เด้อ
ลกให้มันแล้วสร้างมือนี่
มึงบังบังเลยกู
ย่องไปแต่นี้หาเพนสิบ่แล้วบ่
โอ้ย
หาเพนหาบ่าย
เล็กอะไรนี่
อืมมักซิดา
บอ
มันล้น
หูสุกหลายอลิมักซิดาผู้
ไม่งานนี่คือ
ห้ามห้ามเก็บใส่ถุงยางนะห้าม
มาเอาละแม่นี่นะลงเนี่ยมาเลย
หลายหลายใจน่ะนี่เรื่องเฮ้ออยู่ปะ
มากินเลย ตั้งแต่ขึ้นมาเลย
ย่องให้มันแล้วซะ
จ้องให้ใหญ่ถูก
แต่นี่ห้าบาย
จนอยากเป่าบ่เล่แม่บ่เล่จ้ะขึ้นมา
หน่อย มีทางไปได้หมื่นนี่สเปรย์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 
ผู้ป่วยกับคนเนี่ย
แม่เฮ็ดตาบอกกันเลยว่าเฮ็ดตา พี่เบื่อ หาหน่อไม้แกงไปส่งยายแปรพี่น้อง ส่งคนงานยายแปรวันนี้
มันยังแบบนี้
ไพ่จะมาเอาเนี่ยก่อกล้ามลง
แหมเก่ง
ป้าถดตัว แม่เข้าเจ้าให้ปาดอะไรหน่อไม้เลี้ยงน้องนะ
ไพ่ว่า
มันจังขึ้น
คันฮักมันบ่ขึ้น
อือ
มาจะผ้าน่ะ
แม่นบ่วะ
อาผ้าอันนั้นเอามาน่ะ
อืม อีแม่
โอ้ย
<laughs>
มึงไปสิเอาหยังซะ
บ่
อืมผ้าก็สิเอาผ้า
sorry แม่ sorry sorry
ใหญ่ก็บ่เอาละ
I am sorry แม่ยังไม่รู้
ผ้าเอามาหยังอันน่ะ
ปาดเอายังว่าอีแม่ก็ว่าอูยังบ่พังความเฮาอยู่
เอามาหยังผ้าอีปุกน่ะบ่
ไม่ยังอี
แตน
ไม่ยังอี
ไปแม่เมื่อใส่ยาตกกกสีดา
มึงโตกกธิดาบ่
อืม
เขาก็นั่งน้องอันนี้มันดื้อแล้ว
โอ้ย
ไปเมื่อใส่ยาเหลืองมาไป ตาย
ปลาเลือดออก ใส่อาจจะออกมาก็ได้นะ
โอ้ยจังหน่อยก็บ่ได้ไปกินอันหมูกระทะและมาก
ใส่ก็จะออกมาก็ได้นะมึงนะ ใส่อาจจะออกมาด้วยเลือดออกขนาดนี้อุ้ยเรากลัวมากเลย
ไปเมื่อใส่ใส่ยาเหลืองแล้วเศร้าเจ็บเลย โอ้ยชูหายนักของเนี่ยนี่
เอาดิ
ตดปูดใส่แล้วก็เศร้า
มาพี่สิเอาตดให้ดม มันคักก็เงินก็ขำ เศร้าแล้วบ่ หืม
ยาหายของ ตอนนั้นมันเสียเส้นยาวนะ
นั่นไม่กิน
มันพันมาได้เด้อตัวนี้
ไม่กิน
จะเป็นเด็กน้อยละหำ
จาก
นี่ เหมือน
เอาปอกเอาเฮาสิเป็นคนจักเองเด้อ
มือ
อืม
เฮาบ่จะจักดอกมันไม่ได้ใจเลยแม่
โอ้ยแต่จะไปเห็ดตอนใหญ่
ก็ตอนใหญ่เติบแล้วมันจังแซ่บ
เขากับแม่เขาจิมัก
เขามากแม่ เขาบอกตอนใหญ่ๆโลด
เขาก็มักต่างกัน
บ่นะ เขามากตอนใหญ่เขาบอกเขาแล้ว
เออ อย่าเห็ดน้อยเด้อเขาว่าบอก
อืม
ต้นกล้วยสีทอง
ไปแม่เมื่อใส่ยาเบตาดีนน่ะ แต่ตีนแม่ผมมันลอก มันยังเศร้าอ่ะ ยาเปตาดีนมันดีแต่แต่
อ๋อเดี๋ยวพ่อไอ้บ้านถึงบ้านถึงแล้ว
บักนะ พอได้จะได้กินไปบัก
บ่รู้ผู้พอเสี่ยวลงนะยังบ่เห็นไผลงจักคนอยู่ สมใจไปใช้เราค่ะตะแหลนหาหยังเนาะ
ห้ากระลง
จักมันอยากเละมันอยากเมื่อมันค่ะ เละอยากตัวมันยังค่ะ ก็ดอกหยาบางๆก็ดอก มันเป็น มันเป็นบ่อนเลยนะ
มีอัน
บ่อนโน่น
พี่น้องมาคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นทางไทยน่ะสีดเอาทางนี้บ่ได้สีดเด้อพี่น้องบ่เคยมีไผสีดมีแต่ลกเอา
อืม บ่เคยฉีด
บ่เคยสีดดอกพี่น้อง
บ่เคยขา
ยาฉีดยาน่ะก็เยอะแยะแต่ว่าบ่ได้สีดพี่น้องเฮาลกเอาเฮาบ่ได้สีด
อืม บ่เคย
มันจังบ่ทำลายหลายสิ่งหลายอย่าง
เออ
มันจังได้กิน
แม่น
อันผักขะหยอขะแยงอิหยังก็ดี
อืมแม่น
กะแป้งกะปูเฮาอยากก็เอาลงมากิน
อืม แม่น
คันเฮาไปสีดแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่ได้กินหลายอันหลายแนวเผื่อมันสิจืด
หญ้าให้งัวเนาะสารพัด
หญ้าให้งัวอีกอันนี้ยามเฮาบ่มีเฮาก็ลงไปอันตัดเอาหญ้าหญ้ายาวก็ดี
อืม
ทางนี้บ่ค่อยนิยมสีดเด้อพี่น้อง
แม่น บ่สิบ่ใช่อีกนะ
คันเฮาไปสีดไปหยังผักขะแยงเฮาก็บ่ได้กินแล้ว
หญ้าให้งัวก็บ่ได้กินแล้วนำข้างหน้า
เอาพื้นมันไหลลงน้ำมันก็ไหลไปทั่วทีปเนาะ
เออ บ่
บ้องผู
บ่มี
บาดบักไง
หมู่ก็บ่ยินดียินดอมนำเฮาอีกพี่น้องคันเฮาสิไป
บ่
มันแก่แม่
สีดก็ดี เขาก็จักหาสีดเฮ็ดหยังบ่เคยสีดก็ยังมาหาสีดเขาก็ว่าให้เจ้าอีกพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดกับเฮาก็บ่ได้อยากเฮ็ดดอกพี่น้อง
แม่ เขาก็ให้อีกมันน้ำไหลลงไปทางหน้าเขาเขาให้งัวควายเขากิน
อืม งัวควายเขากินงัวควายเขาผูกกินหญ้าจังได๋งัวควายเขาเป็นหยังมาเฮาก็เป็นโทษอีก
แม่น
เพราะว่าเป็นน้ำยาฆ่าหญ้าซุนั่นเพราะว่าไหลลงมานี่งัวกูกินกูตาย
เออ แม่น
อันนั้นกูกินอันนี้กูตาย
อืม
กินนั่นกินนี่กินปูกินปลาก็บ่ได้เพราะว่าน้ำมันไหลไปเพราะว่า
แม่น
มันหลายเหตุการณ์พี่น้องเอ้ยฉะนั้นเฮาบ่เคยสีดเฮาบ่สีดพี่น้องเฮาใส่แบบ
บ่ใช่ใส่แต่ปุ๋ยแน่เดียว
ใส่แต่ปุ๋ยเอา
กับปุ๋ยดีดอน
อืม
ขาหมดขาบุ้งเลย
ขากระปูหั่น
อืมเจ็ดแปดมื้อมันจืดแล้วจ้ะ ใส่แต่ตัวนั้น
บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ม้วนอื่น ม้วนอื่นบ่เคยใส่
ต้นกล้วยก่อนเบิ้ง เบิ้งมาช่วยหน่อไม้ทางหลังนะ มาช่วยเลี้ยว หน่อไม้ทางหลังมันจะกินเหี่ยวเลย
อืมอืม คือเน้นพาน้ำใหม่สางไผ่กินน้ำมุนเลย เอามาอะไรกระปอม
ยังไม่ได้เลยใช้ถึง เอามันแหนงมันเนาะไผ่ไหมกอมันบ่
อยู่ดีก็งามคือกันเบิ้ง
ก็สองเสี่ยวลงน้ำกันแล้วผม
ไผ่ไหมกอมันบ่
ซอยกันลก
หน่อไม้นะ
หึ
หน่อไม้นะไผ่ไหมกอมันบ่
อืม
มันละขาดที่เนาะ
โอ้ยหักเอาหักเอาแล้วเขาปตัดแล้วเขากระจูดเลย
แหนงขะยะนี่แหละ อีเกอร์ใส่แล้ว
อืม
หัวใจขึ้นมา มาไอเด็กกะฮักกะลง
อืมไปแอกกะลงละ <coughs> สี่หนุ่มพี่น้อง
บ่เพียม หัวใจ หัวแชม
อืมแต่สี่หนุ่มยังว่าสี่หนุ่มลงโลก
อืม
ข้าวเดียวก็แล้วนะ
อืมของแม่ลูกบางเบิดพอแห้ง
ให้มาทิ้งไข่นี่
หายได้ แม่ยังไม่ได้ลุกแต่ให้ใหญ่ให้เดียวแหละลุกแต่เลาะขั้นไปหา
เคยจูบลงไป
ยังคอพ้นกรุ๊บอยู่บ่พ้นตกแต่สิบ่หยุดเนี่ย พระจุดเหล่นพี่น้องเอ้ยมาเล็กเด็กหน่อยค่ะ
เฮ้ยเด็กน้อยครับบ่
อืม
บ่จักยาละ เด็กน้อยฮะกับ ช่องสามปี
ใคร
ข้าวสับดิสับเงิน
มันไม่ทราบ ไอ้กะ
นี่ก็พ่อละแกงไงเอ้ยสี่หานอนี่ก็ ไปปาดหากันเลยเฮ้ย
อ้าวตะกี้ว่าจะเอาทรงนะนี่ เจ้าทรงใหม่
ช่วงยัง
จาก
อย่าบายมันคาย งับลูกงับ
แม่พี่น้องหน่อไม้นะตั้งชะงอกอยู่ทางหลังแม่เงิงนะกะ
เป็นหน่อไม้ดังด้วยหนึ่งแซ่บ เนาะ
อืมเดี๋ยวมันละลายค่ะคุณมาพันไปต้มขี้กับแจ่ว
อืม
หน่อไม้นี่เขามักกินกับตำหมักกุ้ง
อืม กินหน่อไม้ตำหุงก็ได้บ่
เป็นเราซ้ำนะเขากินกันมาแซ่บมือน้ำลาย เบิ้งมาด้วยหน่อไม้สองหน่อนี่เบิ้ง มันติดกันมันเหี่ยงกัน จะเลี้ยวไปแม่ นะ
อ่า
ก็มันก็แห่ลายโผล่มันจะล่มถึง แห่น้อง
จังนั้นก็เฮ็ดร่วมออกได้เนาะแม่
อืมไม่เอาเฮ็ดผึ่งหรอก
อืมออกอยู่หักแถวหน้าทั้งหน้าแต่บ่ทันออกยังบ่ทันเห็นไผได้ คันเห็นนั่นยายอินกับลูกเอาเขามาขายแล้วแม่นแหละมันออกไปทางดอนเขาทางหู
อืม
แถวหน้าทางหน้าไปแถวใบหน้าชุมเฮามันบ่ทันออก
หน้า
เอามันช่วยเจ้ามันช่วยไปให้
ไก่สะลายมันบ่อันนั้นดอก มันบ่อยากมีหรอก
มันช่วยว่าจะไปให้แต่เช้า
บ่ได้ไป
มันจะไปเลยค่ะมื้อตื่นมาค่ะ
ตื่นมาก็เรียกอันนั้น
คันบ่อนถ้าเฮ็ดร่วมออกพู้นแหละ
แม่นมันจะ มันจะสิได้กิน
เราก็จะไปหา
อืม
อืม
นางม่นเพิ่นมาบายเพิ่นว่ามันหนีเพิ่นเพิ่นหลา
เอียง
นี่แหละทางมาหาดนั่นบ่ เพราะมันเข่าไม่เข่าโขกกัน
ผ้าพันสิ่งนี้ ในโทรศัพท์คนจีนก็พัน
เออ พ่อแต่ว่า
มาพ่อก็ตื่นอีกจักหน่อย
นี่เนาะติดกันน่ะ
ไปกินแล้วมัน
ก็ดึงเอาโลดฮะเอาตัวสูงอ่ะ
นี่เอาตัวสูงนี่ฮะมาเอาในอวดเนี่ย
ฮักโลดฮักฮักลงต่ำๆโลดมันลงต่ำไหนก็เอาโลด
มันกำลังเกิดนะสร้างล้างอยู่มือนะ
มามา มาแม่สิปอกให้
กำลังเริ่มเกิดเนาะใหม่พี่น้องเอ้ยพอ ก้อยนะมีอยู่สอง สี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ต้นนานที่ ต้นนานที่บอกนะ
สิบสาม
บ่มีจังหวะก็ดี
สิบสี่
มาเลยให้เขาเอาหัวมาต้ม
ตัวทางมาน่ะ
อืม
สิบห้าหน่อกอเดียวแม่
โง่มันด้วยแน่
สิบหกสิบหกหน่อสิบเจ็ด กอเดียวนี่สิบเจ็ดหน่อ
ตัวนี้แหละตัวนี้ตัวนี้
อืม
ตัวนี้คือเนี้ยแหละตัวนี้
อืมจางมาลูกอ่ะพี่น้องเอ้ยได้หน่อไม้ มาต้มมาแกงก่อนจ้า